การหมู่บ้านวัฒนานะครับ แขวงลำต้อยติ่งเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับใกล้ๆกับสำนักงานขนส่งพื้นที่ 4 นะครับแปลงนี้ 253 ตารางวานะครับ วันนี้มาขึ้นป้ายนะครับ แล้วก็อัปเดตให้ชมกันสดๆนะครับ วันนี้ นี่เลยนี่เลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มาจากทางถนนหลวงแพ่งนะครับ จากถนนหลวงแพ่งนะมาถึงตรงเนี้ย ถนนหลวงแพ่งที่จะออกไปเจอถนนหลวงแพ่งนะครับเลี้ยวขวาก็จะไปตลาดหัวตะเข้ลาดกระบังนะครับ ก็จากตรงที่จุดที่ผมยืนเนี่ยไป ชนกับถนนหลวงแพ่งเนี่ยประมาณสัก10 กิโลนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ ตรงนี้ใกล้กับสำนักงานขนส่งพื้นที่ 4 นะครับ จากตรงเนี้ยไปถึงแยกขนส่งพื้นที่ 4 เนี่ยประมาณ 900 เมตรนะครับ ไปสำนักงานขนส่งก็ประมาณกิโลครึ่งนะครับแปลงนี้ เนี่ยหน้ากว้างติดทางนี้นะครับ ประมาณ 20 เมตรนะครับ แล้วก็ ด้าน กว้างที่ติดทางถนนซอยหมู่บ้านเนี่ยประมาณ 50 เมตร สวยๆเลยนะครับ มี สำนักงานแถมให้ด้วยนะครับ ราคาที่นำเสนอนี้เป็นราคาที่ดินเปล่านะครับสำนักงานแถมให้นะครับ มูลค่าการก่อสร้างประมาณล้านกว่าบาทนะครับ นี่เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ ก็เลยออกไปตรงนี้ถ้าไปถนนสุวินทวงศ์ก็ประมาณสัก 2 กิโลนะครับ เข้าออกสะดวกนะครับ เข้าทางสุวินทวงศ์ได้ แล้วก็เข้าทางลาดกระบังได้นะครับลาดกระบังก็ใช้เส้นถนนหลวงแพ่ง ออกไปอ่อนนุช ได้สบายเลยนะครับ ตรงนี้ นี่เลยนะครับ ก็ อันนี้อาคารสำนักงานนี่ครับแถมให้นะครับ มี ออฟฟิศเรียบร้อย ใช้งานได้เลยนะครับ นี่เลยนี่เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ ก็แนวเขตก็ ตั้งแต่กำแพงรั้วเลยนะครับกำแพงรั้วของหมู่บ้านเนี่ย ลึกเข้าไปด้านในเนี่ยประมาณ 20 เมตรนะครับ แล้วก็หน้ากว้างติดถนนของหมู่บ้านเนี่ย ประมาณ 50 เมตร 253 ตารางวานะครับ นี่ถนนกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ 12 เมตรนะครับ นี่นะครับก็เป็นโครงการขนาดกลางนะครับ มี หลังคาเรือนเยอะอยู่พอสมควร 200-300 หลังนะครับ นี่เลยนี่เลยก็สุดแนวเขตก็เสาไฟฟ้าต้นนั้นเลย ต้นไม้ต้นนั้นนะครับ นี่นะครับ 50 เมตรนะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปด้านใน 20 เมตร 253 ตารางวานะครับ นี่ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ ตรงนี้ทำ ร้านสะดวกซื้อก็ได้นะ ร้านสะดวกซักก็ได้ครับ นี่อยู่หน้าโครงการทำเลดีมากๆนะครับ ด้านในเป็น บ้านพักอาศัยนะครับ หลังคาเรือนเยอะอยู่ นี่เลยนะครับ ก็วันนี้อัปเดตให้ดูกันสดๆนะครับก็พอดีมาติดป้ายแล้วก็เลยอัปเดตให้ชมกันสดๆนะครับภาพอาจจะมีกระตุกบ้างเล็กน้อยนะครับมันเป็นไลฟ์สดนะครับก็สำหรับท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับใครดูคลิปแล้วชอบก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับหรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับรีวิวไลฟ์สดที่ดินแปลงนี้นะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย